ครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ในส่วนของการปลด iCloud แบบ Proxy หรือว่า iCloud ฝังนะครับ ถ้าเราแตะตรงครับ iCloud ตรงนี้นะ จะต้องมีหลอดในแถบเครื่องมือในสองครั้งแรกที่เราจะทำการปลดนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย กดเช็คตรงนี้นะครับ พอมีแล้วปุ๊บนะครับ กดย้อนศรมานะครับ ที่หน้า Wi-Fi นะครับ กดเลิกใช้ Wi-Fi ของเราก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็ กดไปที่ตัว i ข้างหลังของตัว Wi-Fi ของเรานะครับ กดกำหนดค่า Proxy ครับกำหนดเองนะครับ พิมพ์เลขเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลขพอร์ตนะครับ ตามที่ผมให้ไปนะครับ ในแต่ละวันแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าผมจะให้ไปเป็นเลขไหนนะอย่างตัวนี้ i 33กับ899นะครับผมกดบันทึกครับ กดเข้าร่วมเครือข่ายครับ ก็ใส่รหัส Wi-Fi ของเราไปได้เลยครับ เข้าร่วมครับ จากเข้าร่วมเรียบร้อยนะครับที่ตัว Safari นะครับผม ตัวนี้ผม เห็นไปแล้วนะครับ แอป Safari ตัวนี้นะครับ ก็พิมพ์นะครับในส่วนของ ตัวเว็บ Safari นะครับ ที่ผมจะให้ไปนะครับนี่นะ ก็คือพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ World Wide Web นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยกด go ครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้น Finder Root ตัวนี้ให้เราดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ กดอนุญาตครับ กดปิดนะครับ ก็กลับไปที่เมนูตั้งค่าครับ ก็จะบอกว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดติดตั้งครับ ติดตั้งครับ ครับ กดเสร็จสิ้นครับ ตัวนี้ โปรไฟล์จะอยู่ที่ในตัวการจัดการ VPN และอุปกรณ์นะครับ ผมตัวนี้เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ไปเปิดในส่วนของใบรับรองนะครับ นี่อยู่ตรงท้ายนี้นะครับ กดเปิดครับ กดดำเนินการต่อครับ เรียบร้อยนะครับ กดย้อนศรมานะครับ ไปที่ iCloud ของเราเหมือนเดิมครับ ไปดูในส่วนของตัวหลอดอุปกรณ์ตัวนี้มีไหมนะครับ พอขึ้นมามีแบบนี้เรียบร้อยนะครับ หรือบางเครื่องก็จะขึ้นไม่ขึ้นหลอดนะครับ พอไม่ขึ้นหลอดไม่เป็นไรนะครับ ให้เราทำการนะครับ ปิดเปิดเมนูรายชื่อนะครับ1ทีนะครับ แบบนี้นะ ปิดนะครับ แต่ให้มันปิดไปแบบนี้นะครับ เลือกเก็บไว้ใน iPhone ของฉันนะครับ แล้วก็เลือกเปิดครับ เลือกประสานครับ ทำแบบนี้นะครับ1ทีหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ให้ทำการพิมพ์ Apple ID ตัวนี้มาให้ผมนะตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าบางทีเรากด refresh หรือว่ากดย้อนไปย้อนมาออกมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นหลอดตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ปิดเปิดเมนูรายชื่อตัวนี้แทน แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก็อาจจะกดที่เมนูโทรนะครับ กดที่รายชื่อนะครับ กดตรงนี้นะ กดที่รายชื่อของเราบนสุดนี้นะครับ กดที่รายชื่อตัวนี้เห็นไหม ครับแบบนี้ให้มันหมุนตรงนี้นะครับเห็นไหมหมุนตัวนี้ปุ๊บก็ แจ้งผมนะครับ ผมก็จะทำการปลดไอคาวให้นะครับ หลังจากที่ปลดให้เรียบร้อยนะครับ จากที่เราปลดเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้เราเช็คเป็น on ใช่ไหมครับ เราก็จะเช็คอีกทีนึงนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ My Device เป็น off นะครับผมตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสามารถ restore กับ 3U Tool ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ